มีพี่น้องกี่คนเนี่ย หลายคนนะ
D E E F
เรา หมู่บ้านหลังค่ายหมู่5ตำบลเขามีเกียรติต้องการไฟฟ้า
หนูอยากดูทีวีค่ะ หนูไม่มีไฟฟ้า ช่วยนำไฟฟ้าเข้ามาค่ะ
ตั้งแต่ว่าป้า13 ปี ถึงกันนี่มาเนียนปานก็76แล้วคิดเอาเองลูกว่าเท่าใด
ไป50
มันมีเพลงพระเจ้าอยู่ฮีตนึงนะแต่ว่าถ้าว่าคนตก ว่าแดดไม่ออก ก็ไม่ได้ใช้ ต้องใช้เจียงปองเนี่ยค่ะ
ดำเนิน
เคยยืนเรื่องไปใช้อาหารแล้วแต่ว่าไม่ได้สักที่หนึ่ง อันเลย
ก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านครับหมู่5ตำบลเขามีเกียรติครับ ว่าไม่มีไฟฟ้าใช้ เพราะตรงนี้มันเป็นที่ดินของ สาธารณประโยชน์ครับ ผมในฐานะตัวแทนชาวบ้านผมก็จะ ประสาน ทางหน่วยราชการครับ ทางที่ดินและก็ป่าไม้ครับ ให้เข้ามาสำรวจพื้นที่และก็จะ ดำเนินการเอาไฟฟ้าเข้ามาต่อไปครับ
ครับ
11 พฤษภา 40 ก็ 25 ปีแล้วนะ24 ปีแล้วขึ้นปีที่ 25 เนี่ย ก็มาอยู่ ก็เห็นต้นยางเห็นอะไรเป็นสวนยางชาวบ้านเขาตัดหน้ายางกันมาหลายรอบแล้วล่ะดูแล้ว ก่อนหน้าต่อมามันก็นานแล้วนะชาวบ้านอยู่กันในที่นี้ ทีนี้ก็อยู่กันไป ก็มีแต่ข่าวว่าจะมาพัฒนามีไฟฟ้าให้หลายครั้ง แล้วก็ ตอนผู้ว่ามาปลูกป่ากันแถวๆนี้ก็ได้ไปร่วมปลูกป่าก็ขอความอนุเคราะห์จากผู้ว่าลืมชื่อไปแล้ว แล้วก็มีป่าไม้จังหวัดมาด้วยในอำเภอมาด้วย เขาก็รับปากกันนะว่าจะไปช่วยกันทำให้มันสำเร็จ แล้วพอตกไปถึงไฟฟ้าไฟฟ้าก็ปฏิเสธบอกว่าที่ไม่เป็นสาธารณะถนนหนทางที่จะไปปักเสาไฟฟ้า เขาก็เลยไม่ทำให้